พอโต้ เยอะ เยอะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีสมาชิกทางเพจหมูดำเหมยซานนะครับ ครับมื้อนี้ผมก็จะมาเฮ็ดคลิป ที่ลูกเพจแล้วก็อันนี้ถามมานะครับว่าหมูเนี่ยมันกินบ่หญ้าอันนี้ผมได้มามันจะเป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอันนี้ผมพอดีเมื่อกี้ผมไปส่งหมูลูกค้าอยู่อำเภอกันทรมนะครับพอดีขี่รถผ่านมาผมเห็นผมก็เลย ซื้อมาเพื่อที่จะมา ลองให้เบิ่งว่า เลี้ยงหมูดำเนี่ยมันกินหญ้าหวานบ่นะครับพอดีสมาชิก ท่านหนึ่งเนาะครับเพิ่นติดต่อมาว่า เพิ่นเลี้ยงเพิ่นปลูกหญ้านี่ครับปลูกหญ้าเนเปียหญ้าหวานอยู่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับแต่ว่าเพิ่นอยากเลี้ยงหมูนำเพิ่นก็เลยถามว่า ละหมูน่ะมันกินบ่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ว่ามันจะกินบ่อันนี้ผมก็ซื้อมานะครับ เนี่ยครับยำเห็นบ่ครับ ยำกรอบๆเลยครับ ถ้าแม่นแบบเรามีแบบปลูกเองนะครับมันสดนะครับมันสดมันแฮ่งกินดีกว่านี้ครับ แม่น ยำแบบกรอบๆเลยแหละครับแต่คันให้ดีเลย ก็สับครับสับนี่ครับผมจะมีเครื่อง สับนะครับสับให้มันละเอียดแล้วก็ให้มันกินนะครับ อันนี้จะเป็นหมูน้อยเนาะครับหมูน้อยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหมูใหญ่ครับว่ามันกินดีส่ำใดครับ เดี๋ยว หมูใหญ่ก็เอาให้เป็นต้นเลยก็ได้ครับ นี่ครับ หมูใหญ่ก็จะกินดีกว่าครับ ถ้าบ่อยากสับก็ทิ้งให้เป็นต้นแบบนี้เลยก็ได้ครับ ก็จะกินดีกว่าเดี๋ยวเบิ่งหมูใหญ่ก็ได้ครับ นี่ครับถ้ามีก็เอาให้เขากินเลยครับบ่ต้องห่วงครับว่าเขาจะบ่กิน กินทุกอย่างครับ เลี้ยงง่าย ถ้ามีอยู่ก็ประหยัดครับสับนำครับ สับแล้วก็เอาผสมรำนำก็ได้ครับ นี่ครับเขาก็จะกินอยู่แต่ว่ากินมันก็จะกินบ่ค่อยดีคือเราสับเนาะครับถ้าเราสับอะครับสับให้มันละเอียดละเอียดแล้วก็ผสมรำอะครับเขาจะกินดีกว่าครับ อันนี้ผมก็มาเกลือบ่เป็นเวลานำนะครับเพราะว่านี่มันยังบ่ถึงเวลาเกลือเขานำนะครับ แต่ก็กินอยู่ครับนี่ครับ ถ้ามีอยู่ก็เอาให้เขากินก็ได้ครับ อันนี้หมูแม่ลูกอ่อนก็กินได้ครับ แม่ลูกอ่อนก็กินได้เพราะว่ามันเป็นหญ้านะครับ หญ้าหวานมันก็สิช่วยในเรื่องเพิ่มของน้ำนม ที่ดีขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยครับก็จะเหลือหมูน้อยก็จะเหลือชุดนี้แหละครับ เพราะว่าชุดที่ผมเอามาเนี่ยก็ คุ้นมาเนี่ยก็หมดแล้วครับมื้อนี้ก็ไปส่งลูกค้ารอบสุดท้ายแล้ว เนี่ยครับ ก็ไปส่งลูกค้ารอบสุดท้ายแล้วครับก็หมดแล้วครับก็จะมีเหลือ เนี่ยครับเหลืออันนี้ชุดนี้เพิ่ง ได้3มื้อนะครับ นี่ครับ
มันต้องสับให้มัน
เนี่ยครับ
มันจั่ง
ถ้าให้ดีก็สับครับสับก็คือสับให้ละเอียดนะครับสับแล้วก็ผสมรำนะครับหรือว่าจะให้แบบบ่ต้องผสมก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากประหยัดก็ผสมรำนะครับ ผสมรำให้เขากินนะครับ มันก็จะกินง่ายกว่านะครับกินง่ายกว่าเราให้เป็นต้นแบบนี้ นะครับ อันนี้ผมก็ลองให้เขากินเบิ่งซื่อนะครับ ก็กินอยู่ครับแต่ว่าถ้าสิให้ดีก็สับนี่ครับ ผมซื้อมาผมก็จะว่าสิมาสับครับเพราะว่าผมจะมีเครื่องสับอยู่ นี่ครับหมูน้อยก็กินครับเห็นบ่ นี่ครับ อันนี้ผมก็เหลือแค่3ตัวแล้วครับ เนี่ยมื้อนี้ก็ไปส่งลูกค้ามา4ตัวนะครับก็หมดพอดีเลยอันนี้ก็เหลือไว้แค่นี้ครับ ก็จะมีชุดน้อยครับ ชุดน้อยลูกแม่นี่ครับลูกแม่สาวนี่ครับ จะเหลือนี่ครับ อันนี้จะมีตัวแม่4ตัวเนาะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ มีผู้สี่แม่สี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตอนนี้ก็ 5 โมงครับ ไปส่งลูกค้า ไปส่งหมูอยู่กันทรมมา ก็ไปเห็นหญ้าก็เลยซื้อหญ้ามาก็เลยมาถ่ายให้สมาชิกเบิ่งเนาะครับว่า หมูเนี่ยเลี้ยงหญ้าได้บ่ กินหญ้าได้บ่ ก็กินอยู่ครับ แม่น แต่คันให้ดีก็สับเนาะครับ มันบ่คืองัวเนาะครับ แต่คันงัวนี่บ่ต้องสับก็ได้ แต่คันหมูนี่ก็บ่สับก็ได้ครับ แต่ว่าเขาก็จะกินบ่ค่อยถนัดปานใด แต่คันสับก็จะกินง่ายกว่าเนาะครับ เนี่ยครับก็จะมีหญ้า อันนี้เขาเอิ้นหญ้าหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เนี่ยครับ เป็นต้นลำน้อยๆ แล้วผมก็สมกันมานะ ก็มีหญ้าหวานนำ แล้วก็มีต้นข้าวโพด นี่ครับ อันนี้ต้นข้าวโพด ผมเห็นต้นข้าวโพด ผมก็เลยเอาต้นข้าวโพดมานำ นี่ครับ จะเป็นต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพด เป็นต้นอ่อนมันเนาะครับ อันนี้ก็น่าจะกินดีคือกันนะครับ ต้นข้าวโพด แต่คันสับก็จะกินดีกว่านี้อยู่ครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่สงสัยอยู่กะ อันนี้ก็น่าจะตอบเป็นคำตอบได้ครับว่าเขากินบ่นะครับ เกิดว่าเราปลูกอยู่จั่งซี้ก็ง่ายเลยครับ ก็คือเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวก็ได้นำนะครับ อย่างของผมก็จะมีต้นกล้วยนำครับ นี่แหละครับ โอเคครับ จั่งใดผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพจแล้วก็ติดตามช่อง YouTube นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ